ฮารุกะโนยาชิ เด็กน้อยที่โดนกลั่นแกล้งโดยการบูลลี่ เปลี่ยนเธอจากสาววัยใสกลายเป็นฆาตกรที่เลือดเย็น พร้อมจากการเพื่อล้างแค้น สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับการสปอยหนังกันอีกเช่นเคย กับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า MisuMisou ลำนำดอกโศก หากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย และไปติดตามพวกเราทุกช่องทางทั้ง fanpage Facebook และ Instagram เปิดเรื่องมาที่ตัวหลักของเราโนซากิหลังเลิกเรียน เธอยังไม่กลับบ้าน เหตุเพราะว่าของในล็อกเกอร์เธอหายไป ซึ่งเธอก็พอจะเดาได้ว่ามันไปอยู่ที่ไหน มันคือภูเขาหลังโรงเรียน เพราะว่าในห้องของเธอมีกลุ่มสาว4คนที่ชอบกลั่นแกล้งเธออยู่เป็นประจำ นำทีมมาโดยสาวหัวทองทาเอโกะจัง เพื่อนๆของเธอนำข้าวของของเธอมาทิ้งที่นี่ เพื่อความสะใจในการกลั่นแกล้ง โนซากิไม่สามารถโต้เถียงหรือต่อสู้ได้ เพราะเธอไม่มีวิสัยแบบนั้น เธอทำได้แค่เดินลงไปในบ่อโคลนเพื่อเก็บข้าวของเธอกลับมา และทันใดนั้นกลุ่มบุรุษ3คนก็ได้โผล่มาหัวโจกก็คือคุกะ แต่คุกะไม่ได้มาช่วยโนซากิแต่อย่างใด เขามาจีบทาเอโกะจัง และอาสาจะไปส่งที่บ้าน ซึ่งเพื่อนๆทุกคนก็ไม่มีใครสนใจใยดีโนซากิเลย มีแค่ทาเอโกะที่จ้องมองมาที่โนซากิด้วยสายตาที่ไร้ความรู้สึกก่อนจะทิ้งให้โนซากิต้องกลับบ้านในสภาพที่เปื้อนโคลน เมื่อถึงที่บ้านโชจางน้องสาวของเธอก็ได้มาเห็นสภาพของพี่ถึงกับหลั่งน้ำตาออกมา พ่อแม่ก็เข้ามาโอบกอดลูกเพื่อให้กำลังใจ ในวันต่อมาคุณพ่อก็ได้มาที่โรงเรียน เพื่อมาแจ้งข่าวกับคุณครูประจำชั้น เรื่องที่โนซากิถูกกลั่นแกล้งเมื่อวาน แต่คุณครูกลับไม่สนใจใยดี อ้างว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นในโรงเรียนทำได้แค่อยู่เงียบๆและปล่อยให้มันผ่านไป ซึ่งคุณพ่อก็ไม่สามารถใช้เหตุผลโต้เถียงครูได้ ครูได้แต่ตอบว่าไม่รู้ไม่ชี้ โนซากิคงต้องทนอยู่ในสภาพแวดล้อมนี้ต่อไป เพราะอีก2 เดือน เธอและเพื่อนๆจะจบภาคเรียนนี้ไปแล้ว และเธอก็คิดว่าหลังจากนี้ เธอจะย้ายไปเรียนที่อื่น เมื่อเธอกลับมาที่ห้อง บนโต๊ะของเธอก็มีรอยเขียนสลักว่าไปตายซะ ซึ่งเพื่อนๆในห้องก็ต่างหัวเราะเยาะเย้ยเธอ เห็นความเศร้าของโนซากิเป็นเรื่องที่น่าสมเพชและสะใจเป็นอย่างมาก ที่ได้เห็นสีหน้าของโนซากิเป็นแบบนั้น ตัดภาพมาที่คุณพ่อ หลังจากที่เสร็จธุระกับคุณครูประจำชั้น พ่อก็จะออกไปทำงานต่อ แต่ไม่ทันที่จะออกไปจากโรงเรียนคูกะหนุ่มนักเลงได้ใช้ส้นเท้าถีบไปที่หลังของพ่อจนตกบันได ซึ่งที่ส้นเท้าก็ติดน็อตปลายแหลมอยู่ด้วยถึงกระนั้นคูกะก็ยังไม่เลิกราวีโนซากิในคาบเรียนช่วงบ่ายคูกะได้นำอีกาที่เพิ่งตายมาสดๆยัดเอาไว้ใต้โต๊ะของโนซากิแล้วบอกกับคุณครูว่าใต้โต๊ะของโนซากิมีอะไรที่น่าขยะแขยงอยู่ด้วยคนครูก็ทำเป็นไม่ได้ยินก้มหน้าก้มตาเขียนกระดานดำทำการสอนต่อไปจนมีชายคนหนึ่งมาช่วยปกป้องหนุ่มคนนี้ก็คือไอบะมาโต้เถียงกับคูกะจนเกือบจะมีเรื่องคนครูที่ทนสภาพห้องไม่ไหวเธอเลยออกมาอ้วกหน้าชั้นเรียนเหมือนโรคประจำตัวของครูประจำชั้นที่เมื่อกดดันแล้วจะเกิดอาการอ้วกโดยไม่ได้ตั้งใจและในห้องเรียนก็เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะเยาะเย้ยคุณครูนักเรียนห้องนี้ช่างแสบและเลวร้ายยิ่งนักในค่ำคืนนั้นเมื่อโนซากิกลับบ้านก็ได้เห็นว่าคุณแม่กำลังทำแผลให้กับคุณพ่อที่ได้มาจากส้นตีนของคูกะในวันนี้แต่คุณพ่อก็ไม่ได้บอกว่าได้มาจากไหน บอกกับลูกว่าเป็นแค่อุบัติเหตุในที่ทำงานเพราะก่อนหน้านี้พ่อแม่ตัดสินใจแล้วว่าไม่ให้โนซากิไปโรงเรียนเหลือแค่อีก2 เดือนไม่จำเป็นต้องไปเรียนแล้วรอแค่รับปริญญาม.ต้นและไปต่อม.ปลายที่อื่นเดี๋ยวพ่อจะบอกคนอื่นเองว่าลูกไม่สบายซึ่งโนซากิก็ทำตามคำแนะนำของพ่อเธอไม่ได้ไปเรียนได้แต่ซุกตัวอยู่ใต้ผ้าห่มด้วยความเหงาหงอยแต่ที่บ้านยังมีโชจางน้องสาวของเธอมาช่วยเติมรอยยิ้มให้เธออีกครั้งตัดภาพมาที่โรงเรียนเพื่อนๆเมื่อขาดโนซากิไปก็ไร้ซึ่งเป้าหมายในการกลั่นแกล้งพวกเธอเลยหาเป้าหมายใหม่ซึ่งผู้ที่ตกเป็นเหยื่อก็คือรูมิจังสาวในห้องที่คลั่งไคล้ทาเอโกะและอยากจะเข้าแก๊งทาเอโกะเป็นอย่างมากกลุ่มสี่สาวนักเลงเลยใช้รูมิจังให้ตามโนซากิมาเรียนให้ได้ในวันพรุ่งนี้ซึ่งรูมิก็ต้องทำตามโดยไม่จำยอมมากนักถ้าเธอไม่ทำเธอก็จะตกเป็นเหยื่อในการโดนกลั่นแกล้งในช่วงเย็นรูมิได้ไปหาโนซากิเธอไม่รู้จะเปิดประเด็นยังไงดีเลยชมว่าเพลงที่เปิดอยู่มันเพราะดีโนซากิเธอเลยใจดีให้รูมิจังยืมแผ่นเสียงและรูมิก็ได้พูดความจริงว่าเธอต้องการให้โนซากิไปเรียนมิฉะนั้นเธอจะแย่แน่รูมิพยายามถ่ายรูปโนซากิแต่โนซากิไม่อนุญาตถึงรูมิจังจะโน้มน้าวใจยังไงโนซากิก็ไม่ได้ไปเรียนทำให้รูมิโดนทำโทษด้วยการขังเอาไว้ในล็อกเกอร์ว่าไปคุยอะไรมาบ้างกับโนซากิรูมิจังได้แต่ด่าทอโนซากิว่าสภาพของเธอน่าสมเพชนอนอยู่บนเตียงอย่างกับผู้ป่วยติดเตียงคำพูดเหล่านั้นมีเพื่อเอาใจกลุ่มนักเลงเพราะกลัวว่ากลุ่มนักเลงจะมากลั่นแกล้งเธอแต่สภาพที่เห็นก็ไม่ต่างอะไรจากการโดนบูลลี่ดีๆนี่เองตัดภาพมาที่โนซากิจังเธอได้มาเดินเล่นกับน้องสาวในภูเขาอันแสนสงบด้วยเหตุบังเอิญทำให้เธอได้เจอกับไอบะไอบะชอบมาถ่ายรูปดอกไม้แถวนี้เพราะว่าดอกไม้ในภูเขามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ช่างแกร่งต้องผ่านหน้าหนาวบนภูเขาที่แสนหฤโหดเพราะในฤดูหนาวที่หิมะตกอย่างไม่หยุดยั้งภูเขาจะเต็มไปด้วยสีขาวแต่ดอกไม้ที่ต่อสู้ชีวิตและเติบโตออกมาได้จะเติมแต่งภูเขาด้วยสีอันสดใสเขาเลยเฝ้ารอวันที่ดอกไม้จะเบ่งบานและก็เห็นได้ชัดว่าไอบะคุงแอบชอบโนซากิอยู่โชจังน้องสาวก็ได้บอกกับไอบะช่วยถ่ายรูปหนูกับพี่ให้หน่อยซึ่งนั่นก็เป็นภาพแรกที่ไอบะได้ถ่ายรูปคนและไอบะก็ดีใจเป็นอย่างมากที่คนแรกที่เขาถ่ายคือโนซากิตัดภาพมาที่โรงเรียนในอีกวันรูมิก็โดนกลั่นแกล้งอีกเช่นเคยเธอโดนกลุ่มสาวๆตัดผมแต่รูมิก็ทำเป็นชอบใจเธอไม่อยากทำหน้าเศร้ามิฉะนั้นจะเป็นเหมือนโนซากิและบอกว่าชอบทรงผมนี้มากและถามกับไทโกะจังว่าสวยไหมไทโกะก็ย่ำยีหัวเธอบอกว่ามันน่าทุเรศและกลุ่มสาวก็ได้ถามกับรูมิว่าเธอเกลียดยายนั่นมากใช่ไหมถ้าเกลียดมากนักเธอทำอะไรได้บ้างล่ะพามันกลับมาโรงเรียนก็ยังไม่ได้แล้วเธอจะทำอะไรได้และแล้วธาตุแท้ของรูมิจังก็ได้ปรากฏเธอได้เอ่ยปากว่าจะฆ่าโนซากิฆ่ามันไอ้ผู้หญิงที่แสนน่าสมเพชพวกเธอทำได้แต่กลั่นแกล้งโนซากิแต่ไม่เคยลงมือทำอย่างจริงจังเดี๋ยวฉันรูมิจะทำให้เห็นโดยประจักษ์ว่าฉันกล้ามากแค่ไหนตัดกลับมาที่โนซากิเธอได้อยู่บ้านในช่วงเย็นซึ่งในวันนี้ไอบะคุงก็ได้มารับตัวโนซากิเพื่อจะไปเดินเล่นด้วยกันแต่ก่อนจากไป โชจังน้องสาวก็ได้เอาสร้อยคอที่เธอทำในชั้นเรียนมาให้กับพี่สาวซึ่งมันเป็นสร้อยคอรูปใบโคลเวอร์จะได้นำโชคดีมาให้พี่สาวด้วยพี่สาวก็ได้กล่าวขอบคุณก่อนที่จะออกไปถ่ายรูปเล่นกับไอบะสองหนุ่มสาวได้ออกเดินเล่นอย่างสนุกสนานไอบะก็ได้พูดคุยว่าเมืองนี้มันไม่มีอะไรมากแต่มันก็สวยในรูปแบบของมันถ้าในวันที่หิมะตกจะสวยมากกว่านี้และเขาก็เฝ้ารอที่ดอกไม้บนภูเขาจะเบ่งบานออกมาเมื่อตกดึกไอบะก็เดินมาส่งโนซากิที่บ้านระหว่างทางเขาก็พูดคุยกับโนซากิว่าวันที่ดอกไม้บนภูเขาผลิบานเราไปดูด้วยกันนะแต่ไม่ทันที่โนซากิจะให้คำตอบภาพเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าทำให้เธอต้องขวัญผวาเพราะบ้านของเธอนั้นไฟไหม้โนซากิพยายามพุ่งเข้าไปช่วยพ่อแม่แต่ก็ถูกชาวบ้านห้ามเอาไว้เพราะมันอันตรายแต่ไอบะชายฉกรรจ์สามารถฝ่าฝูงชนและบุกเข้าไปในบ้านก่อนที่จะออกมาพร้อมร่างของโชจังที่มอดไหม้ในโชคร้ายก็ยังมีข่าวดีโชจังยังไม่ตายแต่พ่อกับแม่ของเธอเสียชีวิตด้วยเหตุการณ์นี้เธอเลยต้องมาอยู่กับคุณตาคุณตาก็ได้บอกว่าพ่อของหลานเข้มแข็งมากเจ้าหน้าที่บอกว่าพ่อของหลานกอดโชจังเอาไว้แน่นทำให้โชจังรอดชีวิตจากเพลิงไหม้แต่ร่างกายก็โดนไฟคลอกไปเยอะเลยต้องฝากตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหลังจากนั้นโนซากิก็ได้ย้ายมาอยู่ที่บ้านของคุณตาและเห็นได้ชัดว่าโนซากิโศกเศร้ามากกับเรื่องที่เกิดขึ้นในวันต่อมาที่โรงเรียนแก๊งนักเลงทั้งหนุ่มและชายก็ต่างกังวลใจว่าจะโดนจับได้ไหมคนตายไปตั้งสองคนสาวๆก็ต่างขวัญผวาไปตามกันบางคนถึงกับหลั่งน้ำตาในส่วนของคูกะเขาก็ไม่เดือดเนื้อร้อนใจเลยสักนิดถึงแม้บนมือจะมีรอยไหม้ที่โดนไฟก็ตามรวมถึงรูมิจังที่ยังสะใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและเอาเรื่องสนุกมาเล่าให้กับไทโกะจังฟังแต่ไทโกะจังยังคงหน้านิ่งไม่สนใจอะไรทั้งนั้นและเอาปากกาแทงไปที่มือของรูมิจังบอกว่าอย่ามาแตะต้องโต๊ะของฉันเธอยังคงเย็นชาตามเดิมถึงแม้รูมิจังจะพยายามเข้าหาเธอมากแค่ไหนก็ตามและการที่รูมิจังเริ่มสนิทกับแก๊งนักเรียนเกเรครูเลยเรียกมาปรับทัศนคติว่าอย่าไปคบพวกนั้นมากนักพวกนั้นนิสัยไม่ค่อยดีแต่มีหรือที่รู้มิจังจะสนแล้วไงแหละอาจารย์เสือกอะไรด้วยชีวิตหนูในช่วงเย็นเมื่อไทโกะกลับบ้านคุณพ่อก็ได้มาคุยกับเธอแม่เล่าให้ฟังแล้วนะว่าลูกจะไปเรียนต่อที่โตเกียวพ่อไม่อนุญาตซึ่งไทโกะจังก็ต้องเศร้าสอยเนื่องจากเธออยากไปเรียนเสริมความงามที่โตเกียวแต่ถ้าพ่อไม่อนุญาตอย่างนี้ก็ให้ทำไงได้ในส่วนของสองหนุ่มสองกุมารเด็กอ้วนผอมที่ชอบเล่นบีบีกันและหน้าไม้ก็ได้มายิงอีกาเล่นระหว่างนั้นก็ได้พูดอดโอ้กันว่าใครแม่นมากกว่ากันแต่ก็อย่างที่เห็นกากด้วยกันทั้งคู่ยิงไป10กว่านัดโดนอีกาแค่ตัวเดียวเองชีวิตของเด็กเกเรแต่ละคนก็ไม่ใช่ว่าจะสุขสันต์มากนักอย่างเช่นทาจิบานะสาวในแก๊งของไทโกะจังกลับบ้านมาก็ต้องเจอกับพ่อที่เมาอยู่เป็นประจำในส่วนของรูมิจังเธอคลั่งไคล้ไทโกะจังเป็นอย่างมากกลับบ้านมาก็นั่งหน้าตั้งตาวาดรูปของไทโกะอย่างสนุกสนานถึงแม้จะรู้อยู่แก่ใจ ว่าทาเอโกะใจร้ายกับเธอมากแค่ไหนก็ตามแผลบนมือมันบ่งบอกและแล้วเวลาก็ผ่านล่วงเลยฤดูหนาวก็ได้มาเยือนณเมืองเล็กๆแห่งนี้เวลาที่ล่วงเลยทำให้โนซากิปรับตัวได้เธอเลยกลับมาเรียนอีกครั้งแต่บุคลิกภาพของเธอแปลกต่างไปเธอดูนิ่งมากขึ้นแววตาก็ไร้ซึ่งความกังวลแต่มีสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปเธอพูดออกมาไม่เป็นเสียงได้แต่ขยิบปากขมุบขมิบจนไอบะคงต้องเป็นห่วงแต่คนที่เหลือนั้นต่างกังวลใจโดยเฉพาะแก๊งของทาไอโกะจังสามสาวเป็นกังวลเป็นอย่างมากที่โนซากิกลับมาเรียนด้วยเหตุนี้หลังเลิกเรียนสามสาวเลยลากโนซากิไปที่ภูเขาหลังโรงเรียนเมื่อถึงทาจิบานะก็ได้เริ่มพูดว่าการที่โนซากิกลับมาทำให้เพื่อนๆจิตตกโนซากิคนอย่างแกอยู่ไปก็ไร้ค่าแกตายซะดีกว่าทาจิบานะได้หยิบมีดออกมาและพูดพล่ามให้โนซากิร้องขอชีวิตแต่มีหรือที่ครั้งนี้โนซากิจะยอมให้โดนกลั่นแกล้งนี่ถึงขั้นตายเลยนะเธอเลยหยิบตะปูที่ตกอยู่บนพื้นในกองหิมะและแทงเข้าไปที่ดวงตาของทาจิบานะทาจิบานะก็ได้แต่ร้องโอดอวยแต่ใจก็ยังสู้พูดด่าโนซากิต่อไปว่าเธอแย่อย่างงู้นแย่อย่างนี้บ้างทันใดนั้นไม้กระบองก็ฟาดใส่หัวเธอทีแล้วทีเล่าจนสุดท้ายเธอก็เสียชีวิตไปโนซากิเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเธอกลับมาเพื่อล้างแค้นเหลือสาวอีกสองคนเธอก็ไม่ยอมปล่อยสาวคนหนึ่งร้องขอชีวิตบอกว่าตนไม่ได้ทำแค่ไปด้วยเฉยๆคูกะต่างหากที่จุดไฟเผาถึงจะขอยังไงโนซากิก็ไม่ยอมปล่อยเธอตัดนิ้วเด็กคนนั้นทิ้งก่อนที่จะไปตัดเอ็นขาของสาวอีกคนจนไม่สามารถหนีได้สาวๆได้แต่กรีดร้องขอความช่วยเหลือแต่ความเมตตาก็ไม่มีจากสาวที่ชื่อว่าโนซากิเธอใช้ท่อนไม้ตีเด็กสาวเหล่านั้นจนตายในที่สุดหิมะที่ตกหนักทำให้ลบร่องรอยของสามสาวจนในวันต่อมาเพื่อนๆก็เอะใจว่าทาจิบานะคาโต้และมิชิมะหายตัวไปไหนติดต่อไม่ได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแถมตำรวจเองก็ยังมาที่โรงเรียนอีกคุกะก็ได้สงสัยแต่ก็น่าจะเดาได้ว่าโนซากิแน่ๆถึงแม้ไม่มีหลักฐานเขาก็ได้ไปหาเรื่องโนซากิผลักหญิงสาวจนล้มลงแต่เมื่อเขารู้สึกตัวอีกทีแผลที่หน้าท้องของเขาก็ได้ปรากฏการโจมตีของโนซากินั้นช่างว่องไวเมื่อเขาเงยหน้าขึ้นมีดก็ปาดไปที่แก้มเป็นแผลตั้งแต่ปากถึงแก้มถึงแม้ปากจะเวอะแต่การพูดจาที่ห้าวก็ยังไม่ลดลงอีนางโนซากิมึงกล้าทำกูหรอคนอย่างมึงเนี่ยนะไอคนกระจอกอย่างแกถึงปากจะพูดพลาดไปแต่ตัวเองก็เดินคลานอย่างกับหมาที่น่าสมเพชไล่โนซากิอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาจนสุดท้ายตัวเองพลาดท่าตกภูเขาไปจนขาหักและโนซากิก็ได้ทิ้งมันให้จมไปกับกองหิมะที่เต็มไปด้วยคราบเลือดโนซากิเป็นไปแล้วจากสาวที่อ่อนแอกลายเป็นสาวที่เย็นชาและเลือดเย็นการเปลี่ยนแปลงของเธอนั้นก็มีคนสังเกตเห็นนั่นก็คือไอบะเลยมาเยี่ยมเธอที่บ้านแต่โนซากิแกล้งหลับไอบะเลยมาคุยกับคุณตาคุณตาเลยฝากให้ไอบะช่วยดูแลโนซากิในช่วงที่อยู่โรงเรียนด้วยหลังจากนั้นก็คงไม่เป็นไรเพราะว่าโนซากิคุณตาและโชจังจะย้ายไปอยู่ที่โตเกียวคงจะไม่กลับมาณเมืองเล็กๆแห่งนี้แล้วจนกว่าจะเรียนจบรบกวนด้วย ไอบะก็ตอบรับปากด้วยความยินดีตัดภาพมาที่รุมิจังระหว่างที่เธออยู่บ้านอย่างสุขสันต์สองหนุ่มเพื่อนโคกะก็ได้โทรมาบอกว่าสามสาวหายตัวไปแล้วโคกะก็ด้วยคาดว่าจะเป็นฝีมือของโนซากิและรายต่อไปคงเป็นพวกเราชายหนุ่มทั้งสองคนจะเตรียมอาวุธให้พร้อมและจะชิงจัดการโนซากิก่อนเธอก็ระวังตัวด้วยล่ะและในวันต่อมาชายฉกรรจ์ทั้งสองคนก็ได้เตรียมมีดบีบีกันพร้อมหน้าไม้สะกดรอยตามโนซากิจนได้จังหวะในมุมที่เปลี่ยวไม่มีคนระหว่างที่โนซากินั่งชื่นชมดอกไม้ลูกศรก็ทะลุผ่านร่มของเธอมาเฉียดหัวไปแค่นิดเดียวเองสองหนุ่มคุยโม้กันว่าทำไมนายหญิงพลาดทั้งคู่ไม่เคยล่าคนมาก่อนแถมโนซากิก็วิ่งหนีไปไหนไม่รู้เร็วชะมัดยากสองหนุ่มเลยวางแผนจะแยกกันตามหาใครจัดการได้ก่อนถือว่าชนะนายผอมเดินแยกไปและตะโกนท้าทายโนซากิมึงอยู่ไหนมาให้กูจัดการซะดีๆมึงเห็นหน้าไม้ในมือกูไหมกูใช้หน้าไม้อันนี้แหละขู่พ่อมึงแล้วก็เผาบ้านมึงถ้าอยากแก้แค้นก็โผล่มาถึงนายผอมจะตะโกนดังสักขนาดนั้นแต่นายอ้วนกลับเป็นคนที่เจอตัวโนซากิก่อนนายอ้วนวิ่งพุ่งเข้าไปกระแทกตัวโนซากิและขึ้นคร่อมเขากล่าวดีใจมากนี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้จ้องมองโนซากิอย่างใกล้ๆอาการหื่นของเขาก็เริ่มกำเริบก้มตัวลงเพื่อจะจูบโนซากิแต่โนซากิหันหน้าหนีเขาเลยใช้ปืนขู่ยิงไปที่หิมะถ้าขัดขืนจะฆ่าให้ตายซะเดี๋ยวนี้แต่ใครจะไปรู้โนซากิไม่ยอมอยู่นิ่งเฉยเธอได้หยิบครีมที่ตกมาจากกระเป๋าของนายอ้วนบีบจมูกมันจนมันต้องร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดเสียงร้องนั่นทำให้นายผอมมาพอดีนายผอมไม่รอช้าเล็งหน้าไม้มาที่โนซากิแต่นายอ้วนได้บังเอาไว้เขาได้ตัดสินใจลั่นไกไปเพราะว่ามั่นใจจะโดนโนซากิแน่ๆแต่ผลที่ปรากฏลูกดอกนั่นมันทะลุหัวของเขาสมองนายอ้วนกระทบกระเทือนจนเกิดบ้าคลั่งเขาไปจัดการเพื่อนของเขาโดยบอกว่าฉันรักโนซากิฉันจะเป็นคนเดียวที่จัดการโนซากินายไม่ต้องมายุ่งสองหนุ่มทะเลาะกันจนนายผอมถีบตอกหน้าไปที่ลูกศรจนนายอ้วนสมองหยุดการทำงานและตายลงตรงนั้นนายผอมผวากับเรื่องที่เกิดขึ้นเขาฆ่าเพื่อนด้วยมือของตัวเองเขาไม่ทันตั้งสติรู้สึกตัวอีกทีก็มีมีดบาดท้องเขาตั้งแต่ด้านซ้ายจนมาถึงด้านขวาเป็นแผลฉีกขาดไส้ถึงกับไหลออกมามันร้องอวดโอยและขอเวลานอกจากโนซากิเดินไปหยิบหน้าไม้บรรจุลูกกระสุนแต่มีหรือนี่ไม่ใช่เกมกีฬามันคือการฆ่าไม่มีคำว่าเวลานอกจังหวะที่มันหันหลังให้กับโนซากิมันก็ถูกฆ่าลงตรงนั้นเหตุการณ์ที่เหล่านักเรียนหายตัวไปทำให้ผู้ปกครองรวมตัวกันโวยวายหน้าโรงเรียนแต่ทางโรงเรียนก็ไม่สามารถให้คำตอบได้ว่าลูกของทุกท่านหายตัวไปไหนตัดภาพกลับมาที่โนซากิเธอได้กลับบ้านมาพร้อมกับคราบเลือดคุณตาก็เป็นห่วงว่าทำไมวันนี้กลับมาดึกแต่เมื่อได้เห็นสภาพของโนซากิคุณตาก็ไม่กล้าทำอะไรแล้วบอกกับหลานว่าไปอาบน้ำเถอะในวันต่อมาไอบะก็ได้มาหาโนซากิที่บ้านและครั้งนี้โนซากิก็ยอมออกมาพบกับไอบะและออกไปเดินเล่นพูดคุยด้วยกันแต่โนซากิก็ไม่ยอมเอ่ยปากพูดไอบะก็ได้พูดคุยว่าจุดนี้เป็นจุดที่เราเคยยืนมองเมืองเล็กๆนี้ ในฤดูดอกไม้ผลิจนมาถึงฤดูหนาวฉันคิดถึงโนซากิมากนะอยากคุยมานานแล้วด้วยโนซากิก็อ้ำอึ้งเธอกัดปากตัวเองด้วยความรู้สึกผิดที่ทิ้งให้ไอบะต้องเดียวดายปากของเธอเริ่มมีเลือดไหลออกมาและโนซากิก็เริ่มร้องไห้น้ำตาก็ไหลนองปากก็เต็มไปด้วยคราบเลือดจุดชมวิวตรงนี้ทำให้เธอนึกย้อนวันเก่าวันที่ยังมีพ่อแม่ไอบะก็ได้มาโอบกอดเธอและบอกว่าฉันจะปกป้องเธอเองและโนซากิก็ยอมปริปากพูดว่าฉันขอบคุณค่ะและทั้งคู่ก็ได้จุมพิตกันโดยไม่สนคราบเลือดที่ติดอยู่บนริมฝีปากของโนซากิเมื่อทั้งคู่ได้แยกย้ายกันโนซากิก็ได้ไปเยี่ยมโชจังตอนนี้คุณตาทำเรื่องย้ายโชจังไปรักษาที่โตเกียวแล้วรอแค่โนซากิเรียนจบเท่านั้นในส่วนของไอบะเขาก็ได้กลับบ้านมาคุณย่าก็ถามว่าจะไปเรียนต่อที่ไหนไอบะก็ตอบว่าจะไปเรียนที่โตเกียวจะไปอยู่กับโนซากิทั้งคู่วาดฝันกันว่าจะได้ไปเรียนต่อด้วยกันในค่ำคืนนั้นยูมิได้ทำการตามหาเพื่อนๆวนไปทั่วเมืองจนไปเจอที่โรงเรียนหลังภูเขาเธอพลัดตกลงไปในหลุมขยะจนไปเจอกับศพของเพื่อน3คนที่จมอยู่ในกองหิมะตอนนี้ยูมิจังเริ่มหวาดกลัวโยซากิและหาวิธีเอาตัวรอดเธอต้องรอดพ้นจากเหตุการณ์นี้เพราะว่าเธอนั่นแหละคือต้นคิดที่จะเผาบ้านโนซากิเธอกังวลเป็นอย่างมากและพยายามติดต่อไทโกะจังเพราะว่าตอนนี้เหลือแค่ไทโกะกับเธอที่ยังเหลือรอดอยู่แรกๆไทโกะก็ไม่สนใจโทรมาเป็น10สายเธอก็ยังเมินเฉยเพราะว่าในความคิดของเธอในวันที่ยูมิเสนอไอเดียที่จะฆ่าโนซากิเธอก็ไม่ได้เห็นด้วยแต่ก็ไม่ได้คัดค้านซะทีเดียวและด้วยความรำคาญที่ยูมิจังโทรมาเป็นร้อยสายสุดท้ายเธอก็ยอมรับสายและพูดคุยยูมิจังเป็นกังวลเป็นอย่างมากเธอไม่รู้จะทำอะไรไม่รู้จะอธิบายยังไงดีเธอกลัวกังวลทำอะไรไม่ถูกเลยมาขอคำปรึกษาจากไทเอะจังไทเอโกะก็ไม่ยอมพูดคุยด้วยได้แต่ต่อว่าว่าเธอมันบ้าไปแล้วเสียสติชัดๆเป็นบ้าอะไรเนี่ยโทรมาเป็นร้อยสายเลิกทำตัวเซาซีเกาะแกะฉันสักทีไปตายซะไปประโยคนั้นทำให้ยูมิจังเริ่มบ้าคลั่งไทโกะจังที่เธอคลั่งไคล้ปฏิเสธเธออย่างนี้เธอก็หมดศรัทธาในตัวไทโกะจังและทิ้งรูปภาพไทโกะที่เธอเคยวาดเป็นร้อยรูปภาพในหัวของยูมิจังก็ได้ปรากฏในวันนั้นยูมิเป็นคนเดียวที่แบกถังน้ำมันเพื่อนๆก็ต่างหัวเราะชอบใจในการกระทำของเธอและไทโกะจังก็ได้บอกลาเพื่อนๆก่อนที่จะให้กำลังใจว่าสู้ๆนะประโยคนั้นเป็นแรงฮึดให้กับยูมิที่จะจัดการเผาบ้านของโนซากิจังแต่ไทโกะเองก็ต้องเจ็บปวดรวดร้าวจากเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเพราะเธอไม่ห้ามเพื่อนๆแถมตลอดมาเธอยังเป็นหัวโจกในการแกล้งโนซากิจังมาโดยตลอดเธอคงต้องทำอะไรสักอย่างเธอได้จ้องมองแผ่นซีดีของโนซากิและคิดว่าจะไปคืนเธอเลยเดินทางไปที่บ้านของโนซากิแต่ปรากฏว่าไม่มีใครอยู่เธอเลยตัดสินใจกลับบ้านแต่ก่อนจะออกไปโนซากิก็ได้กลับมาพอดีทั้งคู่เลยพูดคุยกันไทโกะเปิดประเด็นนานแล้วนะที่เราไม่ได้คุยกันแบบนี้ไทโกะจังไม่รู้จะพูดยังไงดีเอาเป็นว่าฉันขอโทษละกันโนซากิก็พูดกล่าวคนอย่างเธอไม่ต้องขอโทษคนอย่างฉันหรอกที่เธอมาคุยดีกับฉันฉันก็ดีใจมากแล้วจำได้ไหม วันแรกที่ฉันย้ายมาเมืองนี้เธอเป็นคนแรกที่เข้ามาพูดคุยกับฉันในห้องเรียนเราสนิทกันมากในช่วงนั้นแต่เมื่อไอบะคุงมาสนิทกับโนซากิทาเอโกะก็เริ่มเปลี่ยนไปโนซากิก็พอเดาออกว่าทาเอโกะชอบไอบะอยู่ทาเอโกะก็ตอบว่าเปล่าเลยฉันไม่ได้ชอบไอบะฉันแค่อิจฉาไอบะที่ได้คุยกับเธอฉันอยากสนิทกับเธอพูดคุยกับเธอแค่คนเดียวไม่อยากให้เธอห่างหายไปจากฉันเลยแต่เมื่อเธอจากไปฉันก็ต้องหาเพื่อนใหม่แล้วก็ต้องขอโทษที่ฉันกลั่นแกล้งเธอมาโดยตลอดความจริงฉันแค่อยากคุยกับเธอสนิทกับเธอก็เท่านั้นเมื่อทั้งคู่ได้ปรับความเข้าใจกันทาเอโกะก็ขอตัวกลับบ้านก่อนแต่ก่อนจะจากกันไปโนซากิก็ได้ตะโกนกล่าวทาเอโกะจังเลิกก้มหน้ามองโลกในแง่ร้ายได้แล้วเชิดหน้าชูคอไว้เถอะนะเธอเป็นตัวของตัวเองดีที่สุดแล้วประโยคนั้นทำให้ทาเอโกะจังวิ่งกลับมาหาโนซากิคุกเข่ากล่าวขอบใจแล้วก็ขอโทษที่ยอมยกโทษให้ทาเอโกะจังก็ได้เดินทางกลับบ้านอย่างสบายใจแต่ในระหว่างทางยูมิก็ได้วิ่งตรูเข้ามาพร้อมกับพกมีดแต่ทาเอโกะจังก็หลบได้ทันเธอบอกว่ามันน่ารำคาญนะยูมิเป็นบ้าอะไรของเธอและทาเอโกะก็ได้หยิบมีดออกมาเตรียมการให้พร้อมสำหรับการต่อสู้แต่คนที่เปิดคือยูมิยูมิใช้มีดปาดไปที่ขาของทาเอโกะทาเอโกะเลยร้องกรีดออกมายูมิก็กราดดีใจทาเอโกะกรีดแล้วเธอกรีดแล้วรู้ไหมตอนที่เธอกรีดมันสวยมากแค่ไหนทาเอโกะเริ่มจะทนไม่ไหวและจะพุ่งไปจัดการแต่ยูมิได้โยนหินปาใส่หน้าเธอจนตาข้างขวาบิดสนิทยูมิจังกระโจนมาด้วยความเร็วแต่ไทโกะก็สามารถถีบมันล้มลงแต่ยูมิยังตั้งสติได้พอใช้มีดในมือแทงไปที่มือของไทโกะแทงไปรัวๆพร้อมตะโกนบอกว่าเจ็บไหมเจ็บไหมกรี๊ดสิเจ็บไหมตายตายตายจนสุดท้ายผู้ที่พ่ายแพ้คือทาเอโกะส่วนยูมิก็เดินกลับบ้านพร้อมกับบาดแผลอย่างโซซัดโซเซในค่ำคืนนั้นเธอก็อยู่บ้านตามปกติและไอบะก็ได้โทรเข้ามาไอบะมาพูดคุยเรื่องที่หลังเรียนจบเขาตัดสินใจแล้วว่าหลังเรียนจบเขาจะไปเรียนต่อที่โตเกียวและเราจะได้อยู่ด้วยกันจำที่ฉันสัญญาได้ไหมว่าฉันจะปกป้องเธอนะเมื่อกี้ฉันได้คุยกับย่าแล้วเธอไม่ต้องกังวลฉันจะหางานทำและเรียนไปด้วยและจะดูแลเธอเองแต่โนซากิตอบกลับว่าคงอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกไอบะก็พยายามทำเหตุผลโนซากิก็ตอบว่าถ้าตอนใบไม้ผลิเดี๋ยวก็รู้เองเอาเป็นว่าไอบะเรียนตามที่ตนอยากเรียนเถอะไม่ต้องตามฉันก็ได้ประโยคนั้นทำให้ไอบะเกิดบ้าคลั่งไหนว่าเราจะอยู่ด้วยกันสุดท้ายเธอก็เห็นครอบครัวดีกว่าฉันและไอบะก็ทุบโทรศัพท์ทิ้งพอทุกอย่างที่เขาวาดฝันได้พังทลายลงไปหมดแล้วก่อนที่เขาจะเดินมาหาคุณย่าที่อยู่ในสภาพเจียนตายด้วยน้ำมือของเขาพอเขาเลือกที่จะอยู่กับโนซากิและพร้อมจะทอดทิ้งครอบครัวคนสุดท้ายที่เขาเหลืออยู่เพื่อไปหาสาวอันเป็นที่รักแต่สาวคนนั้นกลับปฏิเสธเขาคุณย่าก็ถามกับไอบะกับพ่อแกก็ทำอย่างนี้ใช่ไหมไอบะก็ตอบว่าใช่แต่ฉันทำเพื่อแม่เพราะว่าพ่อตบตีแม่อยู่เป็นประจำฉันเลยปาดคัตเตอร์ใส่ที่หลังของพ่อแต่เมื่อพ่อจากไป ดูเหมือนว่าแม่จะต้องการคนตบตีฉันก็เลยส่งเคราะห์ให้ฉันทำเพื่อแม่แต่แม่ก็ทิ้งฉันตอนนี้ฉันทำย่าก็เพื่อโนซากิแต่โนซากิก็กลับทิ้งฉันเหมือนกันแต่คุณย่าไม่ต้องกังวลนะผมรู้แล้วว่าควรจะอยู่กับย่าต่อผมจะไม่ทำให้ย่าตายหรอกในส่วนของรูมิจังหลังจากที่เธอกลับบ้านก็ได้แต่ขังตัวอยู่ในห้องแม่มาถามเธอก็ไล่แม่ไปแม่พยายามเคาะประตูเพื่ออยากรู้ว่าลูกเป็นอะไรทำไมเสียงก้าวร้าวอย่างนั้นแต่ยูมิกลับแทงมีดไปที่ประตูเกือบจะโดนหน้าแม่และไล่แม่ให้ไปไกลๆและโนซากิก็ได้มากินข้าวกับคุณตาโนซากิก็เอ่ยปากว่าคุณตาไม่คิดจะถามอะไรหนูบ้างเลยหรอคุณตาก็ตอบว่าไม่จำเป็นถ้าหลานอยากเล่าก็เล่ามาเลยตาพร้อมรับฟังเสมอไม่จำเป็นต้องถามอะไรมากหรอกในวันต่อมาณโรงเรียนเหล่าผู้ปกครองที่ลูกตนเองหายตัวไปก็ได้มายังโรงเรียนเพื่อมาหาครูประจำชั้นว่าพอมีเบาะแสอะไรไหมครูก็ตอบว่าไม่มีมันก็เป็นเรื่องปกติที่เด็กๆแกล้งกันแต่พ่อของทาจิบานะที่อยู่ในอาการเมาก็เริ่มด่าทอครูจะบ้าหรอครูเรื่องที่เด็กแกล้งกันเราพอเข้าใจแต่พวกเราเองก็ต่างรู้ว่าลูกเราไม่มีทางโดนแกล้งมีแต่จะแกล้งคนอื่นหรือว่าคุณครูเองไม่ยอมตามหาลูกเราเพราะว่าตอนเด็กฉันจำได้นะเธอก็โดนแกล้งอยู่เป็นประจำหรือว่าเธอจะเอาคืนกับลูกเราที่เป็นเด็กเกเรประโยคนั้นทำให้คุณครูเกิดบ้าคลั่งตอนเรียนฉันโดนแกล้งก็จริงแต่ตอนนี้ฉันไม่เป็นครูฉันไม่แกล้งลูกศิษย์ตัวเองเด็ดขาดคุณจะบ้าหรอมาด่าทอฉันอย่างนี้ถึงฉันจะไม่สนใจแต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องปกติที่เด็กแกล้งกันจะมาใส่ใจอะไรนักหนาคุณเองแหละที่ไม่สอนลูกดีๆมาแกล้งคนอื่นในโรงเรียนได้ยังไงและครูก็เริ่มจิตตกจนเธอมีอาการอ้วกออกมาก่อนที่ครูจะวิ่งหนีและล้มลงโดยไม่รู้เลยว่าตรงที่เธอล้มอยู่มันเป็นเส้นทางที่รถตัดหิมะกำลังจะขับผ่านและด้วยเครื่องตัดหิมะที่ขนาดใหญ่ทำให้คนขับรถไม่สังเกตเห็นว่ามีคนอยู่ด้านหน้าและขับผ่านไปทำให้หิมะสีขาวแปลเปลี่ยนเป็นสีแดงจากเลือดของครูประจำชั้นแล้วก็ถึงในวันต่อมาโนซากิก็ไปเยี่ยมโชจังตามปกติแต่เธอก็เจอกับคนที่เธอไม่คาดคิดรูมิจังได้มาที่ห้องของโชจังเพื่อดักรอเธอรอในการจัดการทันทีที่เห็นโนซากิเธอก็ชักมีดออกมาและจี้ไปที่หน้าของโนซากิพร้อมกับนำไฟแช็กขึ้นมากล้าทำฉันหรอกล้าฆ่าฉันหรอถ้าแกทำฉันฉันจะเผาน้องสาวแกบาร์บีคิวที่แกรักมากที่สุดไงรูมิตอนนี้จิตตกและขวัญผวาเธอไม่ต่างอะไรกับคนบ้าและเริ่มเห็นภาพหลอนเห็นว่าโชจังลุกขึ้นมาทำให้เธอตกใจและเปิดโอกาสให้โนซากิเข้ามาจัดการเธอบีบคอรูมิจังอย่างหนักรูมิจังไม่สามารถขัดขืนหรือต่อสู้ได้จนสุดท้ายรูมิจังก็ได้เอ่ยปากว่ากล้าฆ่าคนต่อหน้าน้องสาวหรอโนซากิและหันไปหาน้องสาวแต่โชจังยังไม่ได้สติภาพที่รูมิจังเห็นมันก็แค่ภาพหลอนรูมิจังใช้จังหวะที่โนซากิหันไปหาน้องลุกขึ้นและวิ่งหนีออกไปโนซากิก็ไม่ได้ตามแต่อย่างใดเพราะว่าเธอเป็นห่วงอาการน้องมากกว่าโนซากิได้แต่ตั้งสติอยู่ตรงบันไดหนีไฟ และไอบะก็ได้เดินมาไอบะรู้ว่าโนซากิจะมาเยี่ยมน้องและมาแวะหาเธอที่นี่ไม่ทันที่ทั้งคู่จะพูดอะไรนางพยาบาลก็เรียกมาตามโนซากิเนื่องจากเกิดเหตุการณ์ร้ายกับคุณตาคุณตาถูกนำตัวส่ง ICU และโนซากิก็พอจะเดาได้ว่าเป็นฝีมือใครคงจะเป็นไอบะเพราะไอบะไม่เคยมีนิสัยที่เก็บมือเอาไว้ในกระเป๋าแต่เมื่อกี้มือขวาของไอบะไม่ยอมออกมาจากกระเป๋าแถมตอนที่นางพยาบาลมาตามไอบะก็ไม่มีท่าทีตกใจเป็นอย่างใดโนซากิเลยวิ่งตามหาไอบะจนไปเจอตรงภูเขาและขอให้ไอบะเอามือออกมาเอามือออกมาจากกระเป๋าไอบะก็พยายามขัดขืนแต่สุดท้ายโนซากิก็สามารถดึงมือออกมาแล้วก็เห็นคราบเลือดที่เปื้อนมืออยู่ไอบะก็บอกว่าอย่าคิดมากนี่เป็นแผลที่คุยกับคุณย่าเมื่อวานฉันทำเพื่อให้เราได้อยู่ด้วยกันฉันยอมทลายครอบครัวของฉันรวมถึงจัดการครอบครัวของเธอด้วยไม่ทันที่โนซากิจะพูดอะไรมือที่3ก็ได้ปรากฏรูมิจังได้ตะโกนออกมาดังว่าน่าสมเพชไอ้พวกเกะกะลูกตารู้ไหมฉันจัดการมันยังไงและรูมิจังก็ได้เล่าเรื่องราวที่เธอได้แบกถังน้ำมันราดไปทั่วบ้านของโนซากิแต่แม่ของเธอก็ได้มาห้ามแต่ใครสนล่ะฉันราดน้ำมันใส่เธอแม่งเลยและนี่คือสิ่งที่ฉันทำกับบ้านของแกโนซากิโนซากิโกรธมากที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดเธอไม่รอช้าวิ่งเข้าใส่รูมิจังแต่รูมิเตรียมมีดเอาไว้แล้วมีดเล่มนั้นได้แทงมาที่ท้องของโนซากิไอบะที่เห็นโนซากิบาดเจ็บเขาก็วิ่งเข้ามาปกป้องและรัวหมัดใส่รูมิจังแต่กระเป๋าที่เขาสะพายมามันเกะกะทั้งหมัดเขาเลยโยนกระเป๋าทิ้งและระดมหมัดไปอย่างไม่ยั้งและในกระเป๋านั้นมันก็มีรูปหนึ่งรูปที่โนซากิไม่เคยเห็นมันคือรูปของพ่อที่กำลังโดนไฟไหม้รูปใบนั้นมันเป็นหลักฐานทุกอย่างโนซากิรู้แล้วว่าใครคือคนที่เธอต้องจัดการในส่วนของรูมิเธอก็พยายามหนีแต่ไอบะไม่ยอมปล่อยโดนกระทืบจนไม่มีแรงโต้ตอบและสุดท้ายไอบะก็ได้หักกิ่งไม้และแทงไปที่ยูมิจังจนเสียชีวิตไอบะลุกขึ้นมาพร้อมกับคราบเลือดที่เปื้อนหน้าและเดินมาหาโนซากิโนซากิถามวันนี้ภาพอะไรไอบะก็พยายามอธิบายเธออย่าเข้าใจผิดนะฉันก็แค่ประทับใจที่พ่อของเธอเอาตัวบังโชจังเอาไว้ฉันและเอากล้องขึ้นมาถ่ายรูปฉันแค่อยากเก็บภาพความกล้าหาญของพ่อมาให้เธอดูแต่โนซากิไม่สนใจทั้งที่เห็นว่าไฟกำลังมอดไหม้ทำไมไม่รีบไปช่วยจะโมกดชัตเตอร์หาหอกอะไรโนซากิดึงมีดจากพุงตัวเองด้วยความเจ็บปวดไปแทงไอบะแต่ไอบะสามารถหลบได้ทันไอบะเริ่มบ้าคลั่งในความงามของโนซากิรัวหมัดเข้าใส่โนซากิ1หมัด2หมัดฉันทำเพื่อปกป้องเธอฉันเหลือเธอคนเดียวแล้วคุณย่าฉันก็ปิดชีพคุณตาของเธอฉันก็จัดการเดี๋ยวก็ต้องตายน้องสาวของเธอก็ไม่มีวี่แววที่จะตื่นขึ้นเธอเหลือฉันคนเดียวฉันก็เหลือเธอคนเดียวเอาเป็นว่า ฉันจะปกป้องเธอ แล้วเธอมาอยู่กับฉันนะ ฉันชอบเธอ ชอบเก็บภาพเธอ ชอบถ่ายรูปเธอ เอาละยิ้มให้ฉันหน่อย ยิ้มให้กล้องสิ ไอบะหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายรูป และเขาก็เหลือบเห็นดอกไม้ที่เฝ้ารอคอย มันได้ผลิบาน ดอกไม้ที่แข็งแกร่งพอที่จะผลิบานบนหิมะที่ทับถม เขาได้ถ่ายรูปนั่น ก่อนที่จะหันมาบอกกับโนซากิว่าดอกไม้ผลิบานแล้ว ฉันอยากถ่ายรูปเธอกับดอกไม้ เอาละยิ้มสิ ยิ้มให้ฉันหน่อย แต่มีหรือที่โนซากิจะยิ้มให้ สภาพของเธออ่อนแรงก็จริง แต่มือยังสามารถขยับได้ และมือของเธอก็ไปเจอหน้าไม้ของนายผอม เธอเลยใช้หน้าไม้นั่นยิงไปที่ไอบะ ลูกศรดอกนั้นผ่านเลนกล้องทะลุไปที่ดวงตาของไอบะ และปลิดชีวิตของไอบะภายในหนึ่งนัดเดียว โนซากิใช้ร่างกายที่บอบช้ำพยายามลุกขึ้น และเดินอย่างโซซัดโซเซ ก่อนที่เธอจะรู้ดีว่าคงไม่รอดแน่ เธอก้มดูสร้อยคอที่โชจังทำให้ และคาดหวังว่าน้องสาวจะตื่นขึ้นในสักวัน และเธอก็ได้นอนลงไปพร้อมกับหิมะที่โปรยปลาย และหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลง เป็นยังไงบ้างครับ กับหนังเรื่องนี้ ซึ่งได้คะแนนจาก IMDb อยู่ที่ 6.2 เต็ม 10 คะแนน เช่นเคย หากทุกคนชอบ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ